แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะคะ คุณผู้ชมร่วมแสดงความยินดีด้วย เงินเข้าแล้วนะคะธกสโอนตรงจ่ายจริงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกร ถึงมือเกษตรกรเลยค่ะ ร่วมแสดงความยินดีด้วย และล่าสุดในส่วนของตารางการจ่ายเงินส่งแผนตารางการจ่ายเงินให้กับทางธนาคารธกสเพิ่มเติมแล้วนะคะ ในวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 ในรอบที่ 6 ค่ะ โอนตรงถึงมือพี่น้องเกษตรกรด้วยเช่นกัน ส่วนใครจะได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินบ้าง ใครที่มีการรับเงินบ้างนะคะ แล้วก็ธกสจ่ายให้ใครบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศนะคะ วันนี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยเงินเข้าแล้วนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ วันนี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ ในส่วนของธกสวันนี้จ่ายเงินโอนตรงให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ในส่วนของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวหรือว่าข้าวปี 4 งวดที่ 32 ที่มีการประกาศราคากินกลางอ้างอิงออกมาจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ธกสจ่ายจริงโอนตรงเข้าวันนี้รับสูงสุดถึง 5,000 บาทต่อครัวเรือนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของการจ่ายเงินในครั้งนี้ก็คือพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้ให้เก็บเกี่ยวในช่วงวันที่ 13 ถึง 19 พฤษภาคม แล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายงวดที่ 32 ในการจ่ายเงินแล้ว การจ่ายเงินในครั้งนี้ได้รับการชดเชยแค่1ชนิดข้าวเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ค่ะ ราคากินกลางอ้างอิงอยู่ที่ 13,686 บาท 95 สตางค์ จ่ายเงินชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ 313 บาทค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนำมาคำนวณแล้ว ในส่วนของหลายๆ คนก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ 5,000 บาท ร่วมแสดงความยินดีด้วย วันนี้ธกสโอนตรงเข้าบัญชีให้แล้วค่ะ ส่วนพี่น้องเกษตรกรอีกกลุ่มนะคะ ก็จะได้รับการโอนเงินด้วยเช่นกัน ก็คือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกยางพารา หรือว่าการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาว และการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่ 4 หรือว่าประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเฟส 4 นั่นเองค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินชดเชยจะจ่ายเงินรอบที่ 6 แล้วตามแผนการจ่ายของทางกยทส่งให้ทางธนาคารธกส การจ่ายเงินนะคะจ่าย 2 เดือนรวดแล้วก็ 2 งวดด้วยกันก็คือเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนพฤศจิกายน 2565 ส่วนเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ก็คือเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับการยางแห่งประเทศไทยภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2566 ค่ะคุณผู้ชม และในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้นะคะคุณผู้ชม พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางก็จะได้รับรายละไม่เกิน 25 ไร่ ส่วนใครตรวจสอบเช็คสิทธิ์แล้วปรากฏว่าไม่ได้รับสิทธิ์ทั้งเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็สามารถยื่นอุทธรณ์กับกยทในพื้นที่ของท่านได้นะคะ เอาละค่ะวันนี้เงินเข้าแล้วพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะงวดที่ 32 แล้วก็จ่ายต่อเนื่องนะคะ รอบที่ 6 วันที่ 26 พฤษภาคมนี้สำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเฟสที่ 4 ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ